สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็มาถางหญ้าอีกแล้วนะคะ เอาจอบมาถางหญ้าเนาะ หญ้ารกมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า โอ้โห อันนี้ปีที่แล้วกูรูก็หว่านต้นหอมผักชีอะไรอยู่แถวนี้นะคะ ผักขึ้นช่ายอะไรเนี่ย ปีนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้เราก็เลยมาถางหญ้าเนาะ หญ้ามันรกมากๆ อันนี้ก็คือค้างบวบ ค้างถั่วเก่าของเราเนาะ ปีนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ถางหญ้าเสร็จก็จะมาปลูกแล้วนะคะ ก็จะมาปลูกบวบ ปลูกถั่วอะไรแถวนี้นะคะ พี่น้อง โอ้โห หญ้ามันรกมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ดูสิคะ อันนี้คือต้นมะละกอของเรา ลูกก็ดกอยู่นะคะ พี่น้อง พอถึงหน้าหนาวมันก็แห้งแล้งมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ป่าผักบุ้งแก้วของเรา มันก็ไม่สวยแล้วนะคะ มันแก่แล้วเนาะ มันมีดอกแล้วก็ออกเป็นลูกๆเนาะ เดี๋ยวกูรูก็ต้องถางมันทิ้งเหมือนกันละค่ะ ถางแล้วก็เอาปุ๋ยมาหว่านเนาะ ก็รดน้ำมันก็คงจะมียอดขึ้นมาให้อีกนะคะน่ะ ป่าผักบุ้งแก้ว โอ้ย มันรกมากๆเลย กูรูทำไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ถางทั้งวันเนี่ยค่ะ ตรงนี้อะ ดินมันแห้ง ดินมันแข็งเนาะ ถางมันทั้งวันเลย ยังไม่เสร็จนะคะ เนี่ย ถางตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องไปถางหลังบ้านตรงโน้นอีกนะคะ จะปลูกไอ้กะหล่ำปีเนาะ ปีที่แล้วเราก็ปลูกตรงโน้นนะคะ อันนี้จะปลูกถั่วปลูกบวบ นี่ผักบุ้งแก้วของเราเป็นแบบนี้ไปแล้ว เดี๋ยวจะรื้อค้างบวบค้างถั่วออกหมดเนี่ย ปลูกใหม่ทำใหม่นะคะพี่น้อง โอ้โห หญ้านี่มันรกแบบนี้แหละ ถางทั้งวันเลยวันนี้ แค่นี้ก่อนนะเพื่อนพี่น้อง กูรูก็ยังจะถางต่ออีกนะคะ จะถางตรงนี้ เอาให้เสร็จเย็นนี้เลย มะละกอกำลังจะตำส้มตำได้แล้วเนี่ย อร่อยมากเลยล่ะ มันกรอบนะคะ เอาไปตำส้มตำนี่จะอร่อยมากๆ มะละกอนี่จะกรอบมากเลยนะคะ ลูกไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยจะได้ให้น้ำมันเท่าไหร่แถวนี้ กูรูไม่ค่อยจะได้เข้ามาตรงนี้เนาะ มันรกด้วย เพิ่งจะมาถางหญ้านี่แล้วก็รดน้ำมันไปนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเล็กๆ ของกูรูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ